ราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นราคาน้ำมันดีเซลอีก สามสิบ สตางค์ต่อลิตร
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่าน กราบสวัสดีครับ สวัสดีผม บ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ในกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ บี ซี พี ปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลิตรละ สามสิบ สตางค์ ส่วนราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซิน รวมถึงแก๊สโซฮอล์ยังคงเดิม โดยมีผลตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ